2564学年度第一学期级任科总复习二 คลิปทบทวนจีเยินจะแบ่งเป็น2คลิป คลิปนี้เป็นคลิปที่1ส่วนคลิปที่2เราจะมาทำกันในครั้งต่อไปนะคะ ก่อนอื่นเด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่นะคะ2564学年度第一学期级任科总复习二幼儿2年写你的班级อนุบาล2ทับ ถ้าอยู่ทับ1ให้เขียนเลข1ถ้าอยู่ทับ2ก็เขียนเลข2ซิ่งหมิงให้เด็กๆเขียนชื่อของตัวเองลงไป จั่วเฮ่าให้เขียนเลขที่ของตัวเอง อีเชาเซิงฉือคำสั่งที่1คัดตัวจีน เด็กๆคัดตามตัวจีนข้างหน้าได้เลยนะคะ บรรทัดที่1เสินได้ทำเป็นตัวอย่างให้ดูในบรรทัดที่1แล้วนะคะ ต่อไปบรรทัดที่2เมอ บรรทัดที่3จง บรรทัดที่4จู บรรทัดที่5หลี่ บรรทัดที่6เชอ บรรทัดที่7โถ บรรทัดที่8เขอ บรรทัดที่9เล่อ บรรทัดที่10ทา เด็กๆคัดตามตัวจีนข้างหน้าจนหมดแล้วค่อยทำส่วนอื่นถัดไปนะคะจื้อเหลียนจื้อคำสั่งที่2โยงเส้นจับคู่ตัวอักษรที่เหมือนกัน เรามาดูคำศัพท์ด้านซ้ายมือกันก่อนนะคะ ข้อที่1รี่ ข้อที่2จื่อ ข้อที่3ทา ข้อที่4ชื่อ ข้อที่5เมิน ต่อไปเรามาดูคำศัพท์ด้านขวามือกันนะคะ ตัวที่1เมิน ตัวที่2ชื่อ ตัวที่3จื่อ ตัวที่4ทา ตัวที่5ลี่ ต่อไปเรามาทำข้อที่1กันนะคะ ข้อที่1ลี่ได้โยงเส้นเป็นตัวอย่างให้ดูในข้อที่1แล้วนะคะ ต่อไปเรามาทำข้อที่2จื่อ เด็กๆมาดูคำศัพท์ด้านขวามือตัวไหนเหมือนตัวจื่อคะ โยงเส้นเลยค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 ทา เด็กๆมาดูคำศัพท์ด้านขวามือตัวไหนเหมือนตัวทาคะ โยงเส้นเลยค่ะ ต่อไปข้อที่ 4 ชื่อ มาดูคำศัพท์ด้านขวามือตัวไหนเหมือนตัวชื่อคะ โยงเส้นเลยค่ะ ต่อไปข้อที่ 5 เมิน เด็กๆมาดูคำศัพท์ด้านขวามือนะคะ ตัวไหนเหมือนตัวเมินคะ โยงเส้นเลยค่ะ เรามาทำข้อที่ 6 ถึงข้อที่ 10 กันต่อนะคะ ก่อนอื่นดูคำศัพท์ด้านซ้ายมือ ข้อที่ 6 หน้า ข้อที่ 7 ตา ข้อที่ 8 เมี่ยน ข้อที่ 9 ป้า ข้อที่ 10 มา เรามาดูคำศัพท์ด้านขวามือกันนะคะ ตัวที่ 1 มา ตัวที่ 2 ป้า ตัวที่ 3 ตา ตัวที่ 4 เมี่ยน ตัวที่ 5 หน้า เรามาทำข้อที่ 6 กันต่อนะคะ ข้อที่ 6 หน้า เด็กๆดูคำศัพท์ด้านขวามือนะคะ ตัวไหนหน้า โยงเส้นเลยค่ะ ข้อที่ 7 ตา เด็กๆมาดูคำศัพท์ด้านขวามือตัวไหนตาคะ โยงเส้นเลยค่ะ ข้อที่ 8 เมี่ยน เรามาดูคำศัพท์ด้านขวามือนะคะ ตัวไหนเมี่ยนคะ โยงเส้นเลยค่ะ ข้อที่ 9 ป้า เรามาดูคำศัพท์ด้านขวามือนะคะ ตัวไหนป้าคะ โยงเส้นเลยค่ะ ข้อที่ 10 มา เด็กๆดูคำศัพท์ด้านขวามือนะคะ ตัวไหนมาคะ โยงเส้นเลยค่ะ